เซียนหมอหญิงแม่ลูกอ่อนตอนที่ สามสิบเจ็ดข้าเป็นผู้กำหนดแก่นวิญญาณอัญเชิญศักดิ์สิทธิ์ ในวันเดียวกันปรมาจารย์วิญญาณของสำนักชางอูเกิดความกระสับกระส่ายถึงสามครั้งซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นนับตั้งแต่ก่อตั้งสำนักชางอูมานั่นจึงเพียงพอที่จะดึงดูดความสนใจของทุกฝ่าย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในราตรีนี้ยิ่งทำให้ยอดฝีมือหวาดหวั่นไม่รู้จบ เพราะพวกเขาล้วนสัมผัสได้ถึงความกระสับกระส่ายอันรุนแรงของปรมาจารย์วิญญาณ ทว่าเยี่ยนชิงผู้ซึ่งควรให้ความสนใจกับข้อนี้มากที่สุด ในเวลานี้เขากลับไม่มีเวลามาจับตาดูสิ่งเหล่านั้นเขาได้พลิกข้ามหน้าต่างเข้าไปในห้องนอนของบุตรสาว แล้วรวบกายบุตรสาวที่ตื่นตระหนกเข้ามากอดกระชับในอ้อมแขนเสี่ยวอีเออไม่กลัวนะไม่กลัวเยี่ยนอีที่เพิ่งผวาตื่นขึ้นจากความฝันกลับผลักเยี่ยนชิงออกไปโดยสัญชาตญาณ พลังปราณอันแข็งแกร่งเคลื่อนไหวราวกับกระแสน้ำผลักให้เยี่ยนชิงผงถอยออกไปสองสามจ้างเยี่ยนชิงตะลึงงันงุมงุมงำงำเยี่ยนเสี่ยวเป่าที่ถูกทำให้ตื่นกลับพูดพึมพำหลายคำ ท่าทางงัวเงียเหมือนเพิ่งตื่นขึ้นจากการนอนหลับสนิทเยี่ยนอีสูดอากาศเย็นๆเข้าปอดนางตื่นจากความฝันกลับมาสู่ความจริงแล้วแยกแยะได้อย่างชัดเจนแล้วว่าสิ่งที่เห็นทั้งหมดล้วนเป็นความฝันที่ เยี่ยนจื่ออีเป็นผู้มอบให้กับนางเสี่ยวอีเอ๋อ คราวนี้เยี่ยนชิงไม่ได้บุ่มบ่ามเข้าใกล้อีกหากแต่ทดลองเรียกขึ้นก่อนแม้ว่าเขาจะรู้สึกเศร้าใจนักที่ถูกผลักออก แต่ความเจ็บปวดกลับครอบงำอารมณ์ของเขามากกว่าเขารู้ว่าปฏิกิริยาเมื่อครู่นี้ของบุตรสาวเป็นการป้องกันตัวเองตามสัญชาตญาณเท่านั้นท่านพ่อทว่าเยี่ยนอีไม่รู้ถึงความคิดของเยี่ยนชิงนางกังวลอยู่ลึกๆว่าบิดาผู้เอ็นดูบุตรสาวดุจดั่งเจ้าหญิงจะร้องไห้เพราะสิ่งที่นางเพิ่งทำไปแต่แน่นอนว่าเยี่ยนชิงไม่ได้ร้องไห้หลังจากที่เขามั่นใจแล้วว่าบุตรสาวสุดที่รักผ่อนคลายลงจึงค่อยๆเคลื่อนกายเข้าไปจับมือบุตรสาว ฝันร้ายหรือเจ้าค่ะเยี่ยนอียักหน้าแต่ไม่ได้คิดจะอธิบายแต่อย่างใด ในสมองยังคงนึกถึงภาพที่นางเพิ่งจะเห็นอยู่ซ้ำไปมาในความฝันนั้นได้เติมเต็มสิ่งที่นางได้รับรู้มาเมื่อตอนกลางวันจนสมบูรณ์ ทำให้นางเห็นคนที่บงการส่งแม่นางน้อยเยี่ยนจืออีไปค่ายกลคือเยี่ยนชิงถัง และคนที่ปลอมตัวมาก็คือเยี่ยนชิงถัง ในความฝันเยี่ยนชิงถังกล่าวหาว่าเด็กในครรภ์ของแม่นางน้อยเป็นมารหัวขน กู้หยวนเหิงมิอาจยอมรับได้ให้นางทำแท้งเสีย มิเช่นนั้นกู้หยวนเหิงจะไม่ยอมร่วมหอกับแม่นางน้อยตลอดชีวิต แม่นางน้อยจะได้ชื่อว่าเป็นฮูหยินกู้ผู้ที่มีชื่อเสียงดีแต่ไม่ดีสมชื่อตลอดไป ช่างดีจริงๆ เยี่ยนอีลอบปรบมืออยู่ในใจปรบมือให้กับแม่นางน้อยผู้มีชื่อเสียงดีแต่ไม่ดี คนที่ต้องการให้แม่นางน้อยทำแท้งนั้นช่างน่าสะอิดสะเอียน จนนางรู้สึกอยากอาเจียน อย่างไรก็ตามในความฝันนั้นมีสิ่งที่ทำให้เยี่ยนอีใส่ใจมากที่สุด ซึ่งนั้นก็คือทารกที่ตายมีลักษณะคล้ายกับเสี่ยวเป่าของนาง ร่างเล็กๆของเขาที่นอนจมกองเลือดได้แทงทะลุหัวใจของนางอย่างเจ็บปวด อันหนึ่ง ทารกคนนั้นถูกพลังของค่ายกลแยกออกจนสลายไปอย่างรวดเร็ว ราวกับถูกดูดไปยังสถานที่แห่งใดแห่งหนึ่ง เสี่ยวเป่า เยี่ยนอีอุ้มลูกไว้ด้วยความตระหนก รู้สึกว่าเด็กคนนั้นไม่ใช่เสี่ยวเป่าของนาง แต่ดูเหมือนว่าจะมีความสัมพันธ์เกี่ยวโยงกันอยู่ มิเช่นนั้นจะหน้าตาเหมือนกันได้อย่างไร หรือบางทีจิตใต้สำนึกของนางอาจจะเห็นเด็กคนนั้นเป็นเสี่ยวเป่าไปเอง เพราะถึงอย่างไรนางก็ตั้งท้องเสี่ยวเป่าเอง เพียงแต่ว่านางอาศัยร่างกายของแม่นางน้อยเยี่ยนจืออีเท่านั้น ดังนั้นการที่จะชี้ขาดว่าใครกันแน่ที่เป็นผู้ตั้งครรภ์ย่อมมีอาจสรุปได้เพียงแต่เยี่ยนอีไม่เข้าใจอยู่ข้อหนึ่ง หากภาพเหล่านี้เป็นสิ่งที่แม่นางน้อยเยี่ยนจืออีจะต้องเผชิญ หากนางไม่กลับมาเกิดใหม่ ถ้าเช่นนั้น เมื่อครั้งที่นางยังไม่ฟื้นสติโดยสมบูรณ์ และไม่สามารถส่งผลกระทบต่อแม่นางน้อยได้นั้น เหตุใดแม่นางน้อยถึงไม่ยอมแต่งงานกับกู้หยวนเหิง แต่กลับตัดสินใจไม่เหมือนในความฝัน และไปคลอดบุตรเองที่เมืองเตยหยางล่ะเยี่ยนจืออีขมวดคิ้วครุ่นคิดอยู่เงียบๆในใจเต็มไปด้วยปริศนา ดูเหมือนว่านางต้องฟื้นฟูตัวเองโดยเร็วที่สุด เพื่อให้หลุดพ้นจากไตรภูมิได้บรรลุเป็นผู้รู้แจ้งสรรพสิ่ง ถึงจะสามารถไขปริศนานี้ได้จุ๊บจุ๊บ เจ้าตัวน้อยที่ถูกท่านท่านแม่คนงามกอด ปากเล็กๆ ส่งเสียงจุ๊บอย่างสบายใจเฉิบจากนั้นก็เข้าสู่นิทราอย่างเป็นสุข เสี่ยวอีเอ๋อ เยี่ยนชิงคงยังห่วงพะวงบุตรสาวสุดที่รักอยู่ เตรียมไปหิ้วคอท่านประมุขแห่งหอโอสถเข้ามาแล้ว เนื่องจากบุตรสาวสุดที่รักมิได้ สนใจเขาเลยตั้งแต่เข้ามาราวกับตกใจจากความฝันจนขวัญหนีดีฝ่อเมื่อนั้นเยี่ยนอีที่ไม่ได้เป็นอะไรแล้วเพิ่งจะรู้สึกได้ก็รู้สึกถึงมือหนาของเยี่ยนชิงกำลังตบหลังมือของนางเบาๆอย่างปลอบโยนอยู่ตลอดเวลา นางพลิกมือขึ้นประทับด้านบนพลางกล่าวว่าไม่เป็นไรเจ้าค่ะท่านพ่อไม่ต้องกังวลไปแต่เยี่ยนชิงจะไม่กังวลได้อย่างไร ทำไม่ได้แน่เจ้าฝันเช่นนี้มานานแค่ไหนแล้วเยี่ยนชิงถามครั้งแรกเจ้าค่ะ เยี่ยนชิงแคลงใจหลอกให้พ่อสบายใจกระมังจริงๆเจ้าค่ะเยี่ยนจืออียืนยันบางทีอาจเป็นเพราะข้ากลับไปสู่สภาพแวดล้อมที่คุ้นเคยได้ใกล้ชิดกับคนเหล่านั้นกระมังตอนที่ข้าอยู่เมืองเต๋อหยาง นอนหลับสบายมากทั้งหมดนั้นเป็นเรื่องจริงเอาเถิดเยี่ยนชิงกลับไม่เชื่อเลยแม้แต่น้อยถ้าเช่นนั้นพ่อจะอยู่ข้างๆเจ้าเจ้านอนต่อเถิดเยี่ยนอีชะงักไปทั่วขณะแต่เยี่ยนชิงส่งสายตามาราวกับบอกว่า พ่อไม่ไปเด็ดขาดอย่ามาหลอกพ่อเสียให้ยาก พ่อจะอยู่ดูที่นี่เองเยี่ยนอีนางจำต้องยอมผ่อนปรน อย่างไรก็ตามเดิมทีเยี่ยนอีคิดว่าเมื่อมีคนจ้องมองเช่นนี้นางอาจนอนไม่หลับ แต่ในความเป็นจริงนางเหนื่อยจนพลอยหลับไปง่ายๆไม่ฝันร้ายแต่อย่างใด ทำให้เยี่ยนชิงที่จ้องมองต้องเสียเวลาเปล่าเช้าวันรุ่งขึ้นอินหลิวเฟิงก็มาถึงสำนักชางอูเขารอตั้งแต่เช้าตรู่จนกระทั่งตะวันสายโด่งเยี่ยนอีถึงจะตื่นมาพร้อมกับเจ้าตัวน้อยที่กำลังหาววอดวอดหาว เยี่ยนเสี่ยวเป่าผู้อยู่ในอ้อมแขนของมารดากำลังพลิกกายอย่างง่วงนอนเขาอยากนอนต่ออีกขอทว่าเยี่ยนจือเสาใจร้อนรีบก้าวเข้ามาหยอกเจ้าตัวน้อยเสี่ยวเป่าเสี่ยวเป่าเนะ เยี่ยนเสี่ยวเป่าตอบรับอย่างเกียจคร้านไม่มีชีวิตชีวาเสี่ยวเป่าหลับไม่พอหรือเยี่ยนจือเสาค่อนข้างเป็นห่วงเป็นเด็กนอนเยอะเจ้าค่ะเยี่ยนอีลูบใบหน้าลูกชายกล่อมให้เขานอนต่ออย่างอ่อนโยน นางไม่มีทางทิ้งเขาเยี่ยนเสี่ยวเป่าจึงนอนหลับต่ออย่างพึงพอใจเมื่อสักครู่เขารู้สึกว่าท่านแม่กำลังจะหนีถึงได้ลำบากตื่นขึ้นมา อ้อเยี่ยนจือเสารู้สึกเสียดายครั้นแล้วอินหลิวเฟิงจึงกระแอมไอเบาๆอะแฮมแล้วจะเริ่มลงมือวันนี้เลยหรือไม่เมื่อวานนัดให้มาวันนี้มิใช่หรือเหตุใดถึงรู้สึกราวกับว่าวันนี้ไม่มีกิจธุระกันล่ะใช่เยี่ยนอีนั่งลงแต่กลับไม่ได้ลงมือในทันที ก่อนอื่นนางจับชีพจรให้พี่รองเป็นลำดับแรก จากนั้นจึงเอ่ยขึ้นว่าตอนนี้ลมปราณของมนุษย์วานอนหวาไหวได้กระตุ้นระบบโลหิตของท่านจนถึงยุคหลังโบราณกาลแล้ว ข้าแนะนำว่าปล่อยให้มันกระตุ้นไปถึงยุคโบราณกาลเสียก่อน ค่อยลงมืออีกทีจะได้กำหนดสิ่งอัญเชิญศักดิ์สิทธิ์ของท่านเป็นจิ้งจอกสวรรค์เก้าหางได้โดยง่าย อย่างไรนะ เยี่ยนจือเสาไม่เข้าใจแม้ว่าเขาจะเข้าใจทุกคำพูดของน้องสาว แต่เมื่อนำมาปะติดปะต่อกันแล้วเขากลับไม่เข้าใจเลยแม้แต่น้อย เยี่ยนอีกลับเข้าใจผิดคิดว่าเยี่ยนจือเสาไม่ชอบจิ้งจอกสวรรค์เก้าหาง แน่นอนว่าขึ้นอยู่กับความพอใจของพี่รอง ท่านพึงพอใจกับจิ้งจอกสวรรค์เก้าหางหรือไม่